<coughs> สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง เอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาแกะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสินค้า moka pot 11 เดือน 11 มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เป็นหม้อต้ม moka pot ของ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นตัวของ นะครับ รายละเอียดสินค้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรนะครับ บับเบิ้ล นี่หม้อนะครับ moka pot สั่งมาอีกแล้ว อยากเปิดร้านกาแฟ แต่ช่วงนี้ยังชงกาแฟกินเองอยู่ที่บ้านโดยใช้ moka pot เบเรตินะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนแบบคือของ แบรนด์น่าจะเป็นแบรนด์จีนนะครับ จีนเขาก็ทำอะไรได้ยากแหละ นะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันว่ามัน มีความไอ้นี่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ สั่งไอ้ตัวนี้มานะครับ แผ่นกรอง นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ อะไหล่นะครับ อะไหล่หม้อ moka pot ลูกยางอะไรพวกนี้ขอบยาง นะครับ3 คัพ 6 คัพนะครับ3 คัพก็กินคนเดียวนะครับ6 คัพ ก็กิน2 คน ซื้อไปทำกินเองที่บ้านก็ได้นะ ประหยัดกับค่ากาแฟ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวของกาน้ำทั่วไป กาน้ำแบบ นี้ นะครับ เอาไว้ดริปพวกแบบดริปกาแฟ นะครับ ตัวตรงรูตรงนี้ ไว้ระบายอากาศกับวัดอุณหภูมิ เสียบที่วัดอุณหภูมิมีจุกด้วย แบบนี้ไม่ค่อยแพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของหม้อ moka pot ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ นะครับ รุ่นใหม่สวยเลย นะครับ ตัวนี้ตัว น่าจะ ตัว6 คัพนะครับ ทำไมอันนู้นมันก็ใหญ่เหมือนกันวะ เฮ้ย สรุป เอ้า กูกด6 คัพมาทั้ง2อันเลยเหรอ นี่ ดูวาล์ว โอ้ วาล์วนะครับ วาล์วเป็นวาล์วใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านใน เรื่องยางก็พอสมควรนะครับ ก็ทำความสะอาดก่อนนะครับล้างแฟบอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน นะครับแล้วก็เทส จำได้ว่ากด3 คัพมานะ ได้6 คัพมาทั้ง2อันเลยนะครับลองหมุนดูก็ แน่นอยู่นะครับ หูบาสั่งเนาะไม่จำได้ว่าตอนนั้นกด3นะ ที่เป็นสีฟ้า นะครับนี่ นะครับ เหมือนกัน กูก็สั่งมาทำไมไม่รู้เนี่ย ตัวนี้จะเป็นวาล์วเหมือนกัน เป็นวาล์วใหญ่นะครับวาล์วรุ่นเก่าถ้าเป็นแบบยี่ห้อทั่วไปที่ไม่ใช่เบเรติ นะครับมันจะเป็นไม่มีเดือยตรงนี้ออกมานะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเก็บไปก่อนสักอันหนึ่งเรื่องคุณภาพ ถือว่า ก็ระดับหนึ่ง นะครับดีระดับหนึ่ง โอเคนะครับ แกะของให้ดูแค่นั้นแหละนะครับ ไปหาซื้อกันได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ